มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาต ให้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ร่วมเสริมสร้างทัศนคติค่านิยมในความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดมีในสังคมไทย เพื่อสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต ขอนำท่านเข้าสู่รายการ คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตทางสถานีวิทยุเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด 421 สถานีครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัดทั่วประเทศรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.กับข่าวสารความรู้ความเคลื่อนไหวและภารกิจของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวกาญจนาสีดอกบวบและนางสาวไพพรรณ วาสนาวิไลค่ะสวัสดีค่ะน้องนิน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะก็วันนี้จะขอเริ่มด้วย โครงการที่เพิ่งจบการประกวดไปใช่นั่นก็คือโครงการการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี
ค่ะ สดสดร้อนๆใช่ไหมพี่เจี๊ยบ ค่ะ
2563 นั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีผู้เข้าร่วมงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อมาจากหน่วยงานแบบข้างนอกที่จะเข้ามาขอดูเยอะมากต้องบอกว่าเต็มทั้ง2 ชั้นเลยนะคะ
ค่ะ มี walk in ด้วยนะพี่เจี๊ยบที่สอบถาม
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ walk in มาจากทางโรงละครแห่งชาติเองด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักศึกษาแล้วก็มีบางเคสที่เขาบอกว่ามาทำเป็นงานวิจัยเนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะมาวิจัยเกี่ยวกับ
ทางด้านศิลปะ
ใช่ค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะซึ่งต้องบอกว่า สนุกสนานกันไปเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องบอกว่าการแสดงทั้ง8ทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆสวยงามจริงๆใช่ทั้งหน้าตาเสื้อผ้าทุกอย่างนะคะจัดเต็มมากนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆด้วยนะคะแล้วก็มีการถ่ายทอดสดด้วยซึ่งประสบความสำเร็จมากต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ เขาจัดเต็มมากพี่เจี๊ยบ ค่ะ ค่ะ อือหือ
เป็น ต้องบอกว่าการประกวดทุกครั้งที่ผ่านมามีการไลฟ์สดของมูลนิธิอยู่แล้วนะคะแต่ครั้งนี้มีผู้ชมกว่า
ค่ะ ค่ะ
20,000 คนเลยน้องนิน 20,000 กว่าคนด้วยนะคะจากไปดูยอด่วิวนะคะต้องบอกว่าจากทั่วประเทศเลยนะคะที่น้องๆเนี่ยเข้ารอบมาแล้วก็ต้องบอกว่ามีกองเชียร์แล้วก็
ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ กอง
แฟนเพจของเราก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็ต้องรอติดตามโครงการดีๆอีก
ค่ะ ในปีถัดๆไป
นะคะในปีหน้าใช่ว่ามีโครงการอะไรเข้ามาอีกนะคะเป็นการประกวดอะไรนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดสรุปนะคะ ตัวโครงการตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงวันชิงชนะเลิศเลย
ตั้งแต่ความเป็นมาเลยใช่ไหมพี่เจี๊ยบความเป็นมาได้ค่ะ
ใช่ ค่ะว่ามี
มีที่มาที่ไปยังไงเริ่มโครงการตั้งแต่เมื่อไห่ร่
ที่ แล้วใช สรุปแล้วเป็นยังไงแล้วคนที่ได้รางวัลชนะเลิศอะไรเงี้ยมีใครบ้างและได้รับรางวัลอะไรไปบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะค่ะก็โครงการนะคะประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี 2563 นะคะก็เป็นโครงการที่ทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะมีความมุ่งมั่นนะคะในการขจัดปัญหาการทุจริตและก็ประพฤติมิชอบทุกรูปแบบค่ะจึงได้ร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมเครือเจริญโภคภัณฑ์และก็กลุ่มทูค่ะ โดยการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารออมสินค่ะจัดโครงการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี 2563 ค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับ ประถมศึกษานะคะไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็นักศึกษาอาชีวศึกษานะคะระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชค่ะทั่วประเทศนะคะรวมถึงโรงเรียนนาฏศิลป์ของรัฐหรือนาฏศิลป์เอกชนนะคะส่งผลงานคลิปวิดีโอรณรงค์ต่อต้านการทุจริตค่ะการปลูกฝังแล้วก็การสร้างจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านรูปแบบการสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตค่ะให้กับทางพี่น้องประชาชนนะคะในแต่ละภูมิภาคค่ะผ่านทางภาษาวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆค่ะรวมถึงเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนไทยนะคะร่วมกันสืบสานเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการแสดงพื้นบ้านแบบไทยๆค่ะนอกจากนั้นจะมีการนำผลงานนะคะที่ได้จากการประกวดในรอบชิงชนะเลิศนะคะมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็เผยแพร่ผ่านทางช่องทางต่างๆของทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตกระทรวงวัฒนธรรมเครือเจริญโภคภัณฑ์และกลุ่มทูค่ะเพื่อรณรงค์ต่อต้านการทุจริตต่อไปค่ะ โดยการเผยแพร่โครงการดังกล่าวนะคะก็ได้มีการเผยแพร่ตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีการจัดแถลงข่าวโครงการประกวดนะคะ
ค่ะ
ที่โถงชั้น1ค่ะอาคารวัฒนธรรมวิสิตนะคะกระทรวงวัฒนธรรมเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครค่ะเมื่อวันที่9กรกฎาคม 2563 ค่ะแล้วก็มีการเปิดรับผลงานตั้งแต่วันที่9เลยนะคะจนถึงวันที่31สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะสยามบรมราชกุมารีนะคะพร้อมเกียรติบัตรและก็ทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า 600,000 บาทค่ะ
ค่ะ
โดยผู้ที่จะสมัครนะคะจะต้องมีคุณสมบัตินะคะดังนี้ค่ะจะต้องศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาหรืออาชีวศึกษาค่ะระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชทั่วประเทศรวมถึงโรงเรียนนาฏศิลป์ของรัฐหรือโรงเรียนนาฏศิลป์เอกชนค่ะที่ได้มีการรับรองวิทยาฐานะค่ะสามารถเข้าร่วมการประกวดได้โดยสมัครประกวดโรงเรียนละ1ทีมเท่านั้นนะคะแล้วก็ในแต่ละทีมจะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็รวมถึงผู้บริหารสถานศึกษารับรองค่ะ ซึ่งสมาชิกนะคะจะต้องอยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ แล้วก็มีไม่เกิน 15 คนค่ะ การส่งผลงานนะคะ ก็ส่งผ่านคลิปวิดีโอค่ะ ความยาวไม่เกิน 7 นาทีนะคะ ประเภทไฟล์ MP4 นะคะ ส่งบทรวมถึงมีการส่งบทร้องค่ะ แนบกับคลิปวิดีโอมาค่ะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบให้ทางคณะกรรมการพิจารณาค่ะ ซึ่ง การปิดรับสมัครวันที่ 31 สิงหาคมค่ะ ทางทีมงานก็มีการนับจำนวนโครงการที่ส่งเข้าประกวดนะคะ รวมทั้งสิ้น
ค่ะ
208 โรงเรียนค่ะ มาจาก 64 จังหวัดทั่วประเทศ แบ่งเป็น 4 ภาค ได้แก่ภาคเหนือค่ะ จำนวน 49 โรงเรียนจาก 14 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 54 โรงเรียนจาก 15 จังหวัด ภาคกลางจำนวน 70 โรงเรียนจาก 23 จังหวัด และภาคใต้จำนวน 30 โรงเรียนจาก 9 จังหวัดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในวันที่ 9 นะคะ ถึง 11 กันยายนค่ะ ก็มีการ คัดเลือกนะคะ รอบคัดกรองค่ะ จาก 208 ทีมนะคะ ให้เหลือ 48 ทีมค่ะ ที่มีผลงานผ่านเกณฑ์การคัดเลือกค่ะ ที่อาคารวัฒนธรรมวิสิตนะคะ ห้องประชุมชั้น 8 ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 8 ท่าน ได้แก่ คุณสุรีรัตน์จงดาค่ะ รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ คุณสุดารัตน์พงษ์อัมพรไกรวันค่ะ ผู้อำนวยการกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม นางสิริรัตน์วสุวัฒน์กรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต นาย สมประสงค์นะคะ ขมพัฒน์นะคะ อนุกรรมการฝ่ายวิชาการการจัดการอบรมและสัมมนามูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ นางสาวสุภมาศพยควิเชียรนะคะ อนุกรรมการฝ่ายวิชาการการจัดการอบรมและสัมมนามูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ คุณชัยมงคลธรรมทวีนันท์นะคะ ผู้จัดการหน่วยงานด้านพัฒนาความยั่งยืน สำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาลและสื่อสารองค์กรเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ คุณชุมพลนิ่มสุพรรณผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมทูปลูกปัญญาค่ะ และคุณณภัทรคุ้มชินโชติเจ้าหน้าที่อาวุโสฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมทูปลูกปัญญาค่ะ ซึ่งสามารถสรุปผลการคัดกรองในแต่ละภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนือนะคะจำนวน 12 โรงเรียนประกอบไปด้วยโรงเรียนโพธิสารศึกษา จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนแจ้ห่มวิทยาจังหวัดลำปาง โรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปาง โรงเรียนบ้านอรุโณทัยจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านลินหลวงจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านหนองปามันจังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนเทศบาล1จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนแม่เจดีวิทยาคมจังหวัดเชียงราย ภาคใต้จำนวน 12 โรงเรียนค่ะ ประกอบไปด้วยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์จังหวัดพัทลุง โรงเรียนสตรีพัทลุงจังหวัดพัทลุง โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนวัดสะไคร้นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนบ้านปากรงจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนโสพล คณาภรณ์นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนแจ้งวิทยา จังหวัดสงขลา โรงเรียนเทศบาลสารบ้านกุ นุง จะนองนะคะ จังหวัดยะลาค่ะ ชื่อค่อนข้างยาก
มันก็ใช่
เพราะภาคใต้เราจะสะกดยากนิดหนึ่งค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะ ภาคกลางนะคะจำนวน 12 โรงเรียนค่ะ ประกอบไปด้วย โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์นะคะ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ โรงเรียนวัดเขายี่สารนะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม วิทยาลัยนาฏศิลป์นครปฐม จังหวัดนครปฐม โรงเรียนสิงห์สมุทร จังหวัดชลบุรี โรงเรียนดัดดารุณี จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนบ้านลี่วิทยา จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจำนวน 12 โรงเรียนค่ะ ประกอบไปด้วย โรงเรียนทรายมูลวิทยา จังหวัดยโสธร โรงเรียนลมบุรีพิทยาคม ราชมังคลาภิเษกจังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนนางแดดวังชมพูวิทยา ราชมังคลาภิเษกนะคะ จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนบ้านแท่นวิทยา จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนวังสามหม้อวิทยาคาร จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนดงดาวแจ้งพัฒนาศึกษา จังหวัดนครพนม โรงเรียนเหล่างามพิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนอัมพวันวิทยา จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนหนองหลวงศึกษานะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ หลังจากที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วนะคะ ก็เข้าสู่การคัดเลือกรอบแรกค่ะ โดยการคัดเลือกรอบแรกนะคะ มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ10 ท่านนะคะ ได้แก่คุณบัวเรียวรัตนมณีพรค่ะ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านช่างฟ้อน พ.ศ. 2559 คุณควรทวนยกนะคะ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีพื้นบ้าน พ.ศ. 2553 รองศาสตราจารย์ ดร.สุภชัย จันทร์สุวรรณค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ พ.ศ. 2548 คุณชวีวรรณ พันธุ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงหมอลำ พ.ศ.
2563 คุณสุรัตน์จงดา ผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นางสิริรัตน์วสุวัฒน์กรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต นางสาวสุภมาศพยควิเชียร อนุกรรมการฝ่ายวิชาการการจัดการอบรมและสัมมนา มูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ คุณประภาสพงษ์มากนวลนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมกลุ่มทู คุณชัยมงคลธรรมทวีนันท์นะคะ ผู้จัดการหน่วยงานด้านพัฒนาความยั่งยืน เครือเจริญโภคภัณฑ์ คุณพิพัฒน์พึ่งพาพงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร สำนักงานปปช. โดยเกณฑ์การพิจารณาการคัดเลือกรอบแรกนะคะ มีทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ได้แก่ 1. การแสดงมีเนื้อหารณรงค์ชักชวนให้ประชาชนร่วมกันต่อต้านการทุจริต 2. การแสดงนะคะ จะต้องเป็นไปตามแบบแผน ถูกต้องตามประเพณีไทยค่ะ โดยสามารถประยุกต์การแสดงให้น่าสนใจ ไม่ทำให้เสียเอกลักษณ์ความเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้าน และ 3. การแสดงมีความสวยงาม มีความคิดสร้างสรรค์ มีความโดดเด่น สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเพื่อใช้ในการรณรงค์การต่อต้านการทุจริตต่อไปค่ะ ผลการคัดเลือกรอบแรกนะคะ จำนวนทั้งสิ้น 24 ทีมค่ะ แบ่งเป็น 4 ภาคดังนี้ ภาคเหนือจำนวน 6 โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนวังพิกุลพิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปาง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนบ้านหนองปลามันจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จำนวน 6 โรงเรียนค่ะ ประกอบไปด้วยโรงเรียนลพบุรี พิทยาคมราชมังคลาภิเษกจังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนบ้านแท่นวิทยาจังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนยางตลาดวิทยาคารจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนทรายมูลวิทยาจังหวัดยโสธร โรงเรียนดงดาวแจ้งพัฒนาศึกษาจังหวัดนครพนมนะคะ ภาคกลางค่ะ จำนวน 6 โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์กรุงเทพมหานคร โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามจังหวัดนนทบุรี วิทยาลัยนาฏศิลป์นครปฐมจังหวัดนครปฐม วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองจังหวัดอ่างทอง โรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชลบุรี โรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ภาคใต้ค่ะ จำนวน 6 โรงเรียนประกอบไปด้วย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์จังหวัดพัทลุง โรงเรียนสตรีพัทลุงจังหวัดพัทลุง โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนแจ้งวิทยาจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจำนวน 24 โรงเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรและก็ทุนการศึกษาทีมละ 10,000 บาทค่ะ โดยทุกโรงเรียนนะคะมีการส่งตัวแทนค่ะไม่เกินจำนวน3คนนะคะมาเข้ารับ ฟังคำชี้แจงแล้วก็ในการพัฒนาการแสดงนะคะในวันอังคารที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาค่ะณศูนย์การประชุมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะชั้น 8 อาคารวัฒนธรรมวิสิตนะคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งภายในทีมนะคะมีการประชุมค่ะ นักเรียนนะคะหรือนักศึกษาค่ะไม่น้อยกว่า1คนค่ะรวมถึงอาจารย์ที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการคัดเลือกรอบรองชนะเลิศค่ะการคัดเลือกรอบรองชนะเลิศเนี่ยคัดเลือกจากจำนวน24โรงเรียนค่ะให้เหลือ8โรงเรียนค่ะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะโดยจัดเมื่อวัน ที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะณศูนย์ประชุมกระทรวงวัฒนธรรมชั้น 8 ค่ะอาคารวัฒนธรรมวิสิตค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะคะโดยการคัดเลือกรอบรองชนะเลิศได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะดังนี้ค่ะ 1. พลเอกธีรเดช ฉัตรเสถียรพงศ์ค่ะรองประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ คุณชัยมงคลธรรมทวีนันท์ค่ะผู้จัดการหน่วยงานด้านพัฒนาความยั่งยืนสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาลและสื่อสารองค์กรเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ คุณชุมพลนิ่มสุพรรณค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมทูปลูกปัญญาค่ะคุณบัวเรียวรัตนมณีพรค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้านช่างฟ้อนพ.ศ. 2559 คุณควรทวนยกค่ะศิลปินแห่งชาตินะคะสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านค่ะพ.ศ. 2553 ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์นะคะพ.ศ. 2548 ค่ะคุณชวีวรรณพันธุนะคะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำค่ะ อันนี้ของท่านนะคะก่อนหน้านี้นินพูดพ.ศ.ผิดนะคะของท่านเป็น
ค่ะ
พ.ศ. 2536 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางอาจารย์สุรัตน์นะคะจงดาค่ะผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะแล้วก็คณะ กรรมการนะคะผู้ทรงคุณวุฒิรวม11ท่านนะคะในการคัดเลือกรอบ รองชนะเลิศนะคะเพื่อเข้าสู่ รอบชิงชนะเลิศจำนวน8โรงเรียนค่ะผลออกมานะคะ8โรงเรียนที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะประกอบไปด้วยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา12ค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นชื่อการแสดงฟ้อนซอ ปูจานะคะพุทธรรมมาต้านทุจริตค่ะแล้วก็โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนะคะชื่อการแสดงรำตัดต่อต้านการทุจริตค่ะ โรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยานะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะชุดการแสดงรำเพลินต้านทุจริตค่ะโรงเรียนสตรีพัทลุงนะคะจังหวัดพัทลุงค่ะชื่อการแสดงสารศิลป์ถิ่นใต้ต้านทุจริตค่ะ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะก็จะเป็น ของศาลายาจังหวัดนครปฐมค่ะตรงนั้นนะคะก็จะเป็นชื่อการแสดงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตค่ะโรงเรียนแจ้งวิทยาจังหวัดสงขลาชื่อการแสดงโนรารวมใจต้านภัยทุจริตค่ะ แล้วก็โรงเรียนลพบุรีพิทยาคมราชมังคลาภิเษกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะชื่อการแสดงกันตรึมโบราณต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองค่ะจังหวัดอ่างทองชื่อการแสดง นาฏดนตรี ร่วมใจนะคะต้านภัยทุจริตค่ะ โดยการประกวดรอบชิงชนะเลิศนะคะการคัดเลือกการแสดงจาก8โรงเรียนนะคะเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะสยามบรมราชกุมารีค่ะจัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่27พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะณโรงละครแห่งชาติแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ โดยได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิดังนี้ค่ะของทางมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะประกอบไปด้วยพลเอกธีรเดช ฉัตรเสถียรพงศ์ค่ะรองประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ คุณสิริรัตน์วสุวัฒน์ค่ะกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะคุณสุภมาศพยควิเชียรอนุกรรมการวิชาการนะคะของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตค่ะ ทางด้านของศิลปินแห่งชาติจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะประกอบไปด้วยคุณบัวเรียวรัตนมณีพรค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงการแสดงพื้นบ้านช่างฟ้อนค่ะพ.ศ. 2559 คุณควรทวนยกค่ะศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านพ.ศ. 2553 รองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์พ.ศ. 2548 และคุณชวีวรรณพันธุศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำนะคะพ.ศ. 2536 ค่ะ ทางด้านของ True Corporation นะคะก็จะประกอบไปด้วยดร.กันทิมากุญชรณอยุธยานะคะที่ปรึกษาของบริษัท True Corporation ค่ะคุณประภาสพงษ์มากนวลนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมองค์กรเพื่อสังคมกลุ่ม True ค่ะ ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะประกอบไปด้วยนาง รงรุจาสายเชื้อค่ะรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านธรรมาภิบาลสำนักบริหารความยั่งยืนธรรมาภิบาลและสื่อสารองค์กรบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดค่ะ ธนาคารออมสินนะคะประกอบไปด้วยนางสุภาพรสายทองอินค่ะรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินค่ะ ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะประกอบไปด้วยคุณพิพัฒน์พึ่งพาพงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรสำนักงานปปช.ค่ะรวมถึงทางคุณมารุตสาโรวาทค่ะนักแสดงผู้กำกับละครโทรทัศน์ค่ะ นักวิชาการและสื่อสารมวลชนอาวุโสค่ะ อาจารย์บรรยงสุวรรณผ่องค่ะสมาคมนักข่าววิทยุ สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะคะ ผลการประกวดการต่อต้านการทุจริตผ่านศิลปะการแสดงพื้นบ้านประจำปี 2563 ค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ทุนการศึกษา 100,000 บาทค่ะ ได้แก่รำตัดต่อต้านการทุจริตค่ะ ของโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศ จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ทุนการศึกษา 80,000 บาทค่ะ ได้แก่โนรารวมใจต้านภัยทุจริตค่ะ โรงเรียนนะคะ แจ้งวิทยาจังหวัดสงขลาค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ทุนการศึกษา 60,000 บาทค่ะ ได้แก่ ฟ้อนซอปูจาค่ะ พุทธธรรมาต้านทุจริตค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะ ทุนการศึกษา 40,000 บาทค่ะ ได้แก่การแสดงพื้นบ้านต่อต้านการทุจริตค่ะ วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ ที่ตั้งอยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็รวมถึงรางวัลชมเชยนะคะ ทุนการศึกษา 20,000 บาทค่ะ ประกอบไปด้วยรำเพลินต้านทุจริตค่ะ โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา จังหวัดอุบลราชธานี หน้าตาดนตรีร่วมใจต้านภัยทุจริตนะคะ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง จังหวัดอ่างทอง กันตรึมโบราณต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โรงเรียนลพบุรีพิทยาคม ราชมังคลาภิเษก จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็สารศิลป์ถิ่นใต้ต้านทุจริตค่ะ โรงเรียนสตรีพัทลุง จังหวัดพัทลุงค่ะพี่เจี๊ยบ อันนี้เป็น ตั้งแต่ความเป็นมาของโครงการจนกระทั่งการคัดเลือกต่างๆ รวมถึงผล ที่เราได้จัดชิงชนะเลิศที่ผ่านมาค่ะ โดยในวันนั้น ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ สยามบรมราชกุมารีก็เราได้รับเกียรติจากพระท่าน ในชวนนะคะ หลีกภัยค่ะ
ค่ะ
ประธานรัฐสภานะคะ เป็นประธานในพิธีมอบ
ค่ะ
ค่ะ ในวันนั้นค่ะพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าจบไปอย่างสวยงามนะคะกับ
ค่ะ
การประกวดนะคะแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ไหมคะ ถ้าสมมุติพูด่
ใช
ที่ ไม่ได้ติดตามทางไลฟ์หรือติดตามทางไลฟ์อยากดูไฮไลท์เราจะมีการประมวลไหมคะพี่เจี๊ยบอันเนี้ย
มีค่ะเดี๋ยวเราจะมีการประมวลภาพกิจกรรมนะคะตั้งแต่ต้นจนจบมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ความยาวก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในเว็บไซต์นะคะใน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเรานะคะความยาวประมาณ2ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ
ค่ะแต่ทีนี้เราจะต้องดู
แล้วก็จะมีตัดต่อด้วยตัดต่อในแต่ละทีมของทั้ง8 ทีมใช่เพื่อให้แบบ
ย่อยๆ ค่ะ
แต่ละทีมอะไรเงี้ยอาจจะมาน้องๆอะไรเงี้ยอาจจะมาเซฟเก็บไปนะคะไปดูนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ก็อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งโครงการที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
29 ที่ผ่านมานะคะก็เป็นโครงการแต้มสีเติมฝันนะคะต่อต้านการทุจริตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพิธีปิดของโครงการนี้นะคะเราก็ได้ไปจัดกันที่โรงเรียนอะไรนะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ สามเสนนอกค่ะประชาราษฎร์อนุกูลค่ะเขต
สามเสนนอกค่ะ
ดินอยู่ห้วยขวางดินแดงนั้นค่ะ
ห้วยขวางค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีปิดที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานเช่นเดิมเหมือนกับโครงการเปิดที่เราใช
ค่ะ สีสันค่ะแต้ม่สี
ก็คือมีการระบายสีนะคะบนกำแพงนะคะต้องบอกว่า
ค่ะ
ประชาชนให้ความร่วมมือด้วยนะคะแล้วก็น้องๆเด็กๆทั้งหลายนะคะที่อยู่ในโรงเรียนนะคะแล้วก็จากต้องบอกขอบคุณจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วยนะคะมา ช่วยร่างภาพให้น้องๆแล้วก็ให้น้องๆได้ระบายสีนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเลยนะคะนั่นก็คือบริษัท
ค่ะ ใช่ ค่ะ
PTT Global Chemical จำกัดนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนนะคะทุนในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็บริษัท
ค่ะ
TOA นะคะสนับสนุนสีตลอดนะคะทั้ง
สี โครงการเลยค่ะ
โครงการเลยนะคะก็เพิ่งจบไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีข่าวดีนั่นก็คือ รู้สึกว่าจะเป็นวันที่9ธันวานี้จะมี
ค่ะ
การต่อเนื่องจากโครงการนี้
เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล
ใช่เดี๋ยวเรามาบอกรายละเอียดอีกทีนึงใน
ค่ะ
เทปหน้านะคะซึ่งวันนี้มันหมดเวลาของรายการแล้วจริงๆนะคะ
ค่ะได้ รวมถึงเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ว่าแต่โครงการเนี้ย17เขาเรียกว่า17เขต17โรงเรียนไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ ใช่ค่ะ17เขต 17 โรงเรียน
ว่ามี โรงเรียนอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึงค่ะ
ได้ค่ะก็เดี๋ยวสรุปในช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตแล้วนะคะหากท่านผู้ฟังท่านใดต้องการจะเสนอแนะติชมนะคะหรือว่าส่งเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้กับเราทั้งสองคนนะคะก็สามารถส่งได้ที่รายการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตนะคะหรือทาง Facebook มูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะคะ สำหรับผู้ที่มีความประสงค์นะคะจะบริจาคเงินเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะคะสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะสาขาเทศบาลนครนนทบุรีนะคะชื่อบัญชีมูลนิธิต่อต้านการทุจริตประเภทออมทรัพย์นะคะเลขที่บัญชีนะคะ 983-7-27255-4 ค่ะ
ค่ะ
983-7-27255-4 นะคะสำหรับวันนี้รายการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตนะคะทั้งเจี๊ยบและน้องนินก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีคะ
ค่ะ สวัส่ดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต ผลิตรายการโดยมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและสมาคมสื่อช่อสะอาดส่งกระจายเสียงผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศติดตามได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 18:20 น.ถึง 19 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ